พาคุณผู้ชมไปดูในพื้นที่จังหวัดมหาสารคาม
ค่ะ
มีการลงพื้นที่ของเจ้าหน้าที่นะครับไปตรวจสอบตามร้านอาหารต่างๆว่าปฏิบัติตามมาตรการอย่างถูกต้องหรือไม่ปรากฏว่าไปเจอว่าร้านอาหารกึ่งผับกับลักลอบขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครับ ปลัดอำเภอเมืองมหาสารคามครับพร้อมด้วยผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองมหาสารคามได้นำกำลังตำรวจและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขตรวจสอบร้านอาหารริมคลองสมทวินเพื่อป้องปรามและเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับพร้อมกันนี้ก็ได้ให้คำแนะนำกับร้านอาหารครับถึงการบริหารจัดการการจัดร้านให้เป็นไปตามมาตรฐาน COVID Free Setting หลังจากที่มีแนวโน้มในการเกิดคลัสเตอร์ใหม่เกี่ยวข้องกับร้านอาหารกึ่งผับหรือว่าร้านอาหารกึ่งสถานบันเทิงเนี่ยมากขึ้นนะครับ ทีนี้จากการตรวจสอบเนี่ยไปพบมีหนึ่งร้านครับ ลักลอบแอบจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้กับลูกค้าโดยวิธีการคือเขาเนี่ยใช้เหยือกพลาสติกแล้วก็ใช้แก้วพลาสติกใส่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครับ คืออุปกรณ์วัสดุเหล่านี้เนี่ย ใช้เพื่อพรางสายตาเจ้าหน้าที่ ไม่ให้เจ้าหน้าที่จับได้เข้าใจว่าเป็นเครื่องดื่มปกติเป็นน้ำดื่มปกตินะครับ เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบก็ตรวจยึดเอาไว้พร้อมกันนี้ก็แจ้งข้อหาฝ่าฝืนและไม่ปฏิบัติตามคำสั่งจังหวัดมหาสารคามเรื่องมาตรการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคติดต่อโควิด -19 จากนั้นก็คุมตัวผู้ดูแลร้านพร้อมกับของกลางส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ผู้ประกอบการเองก็ต้องให้ความร่วมมือกันหน่อยนะครับสำหรับสถานการณ์นี้ขายได้ถึงเมื่อไหร่ ขายได้ช่วงเวลาไหนบ้างก็ต้องปฏิบัติตามมาตรการ ขณะที่นายอนุทินชาญวีรกูลครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีสาธารณสุขครับล่าสุดก็เปิดเผยหลังจากการประชุมคณะผู้บริหารของกระทรวงนะครับโดยระบุว่าในตอนนี้ยังคงควบคุมสถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะต่างๆเนี่ยต้องควบคุมอย่างเข้มข้นและหากกรมควบคุมโรคยืนยันว่าสถานการณ์ดีขึ้นก็พร้อมที่จะเสนอให้มีการผ่อนคลายทันทีแต่ด้วยสถานการณ์ณวันนี้ยังคงต้องขออนุญาตในการควบคุมไปก่อน ขณะที่นายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคครับท่านระบุว่าปัจจุบันอยู่ในช่วงที่การใช้ชีวิตของคนไทยกับการควบคุมโรคเนี่ยค่อนข้างสมดุลกันแต่อย่างที่ทราบกันครับเมื่อมีการผ่อนคลายเมื่อมีการเปิดกิจกรรมกิจการต่างๆแน่นอนว่าในด้านหนึ่งความเสี่ยงมันก็เพิ่มมากขึ้นก็ต้องติดตามสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดแต่ว่าที่เห็นชัดเจนคืออัตราการเสียชีวิตค่อนข้างต่ำแต่ทางที่ดีที่สุดครับท่านก็เน้นย้ำนะครับการฉีดวัคซีนครับฉีดวัคซีนให้มากโดยเฉพาะผู้สูงอายุกลุ่มเด็กเล็กที่ยังเป็นจุดอ่อนอยู่แล้วก็รวมไปถึงท่านอาจจะต้องตรวจสอบกันหน่อยนะครับหลายคนบอกว่าฉันฉีดแล้วฉีดมา2เข็มแล้วแต่เข็ม2เนี่ยฉีดตั้งแต่เมื่อไหร่ระยะเวลาจนถึงตอนนี้เกิน3เดือน4เดือนไปแล้วหรือยังเพราะว่าตอนนี้ต้องเดินหน้าเรื่องของวัคซีนเข็มกระตุ้นกันแล้วนะครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งวางใจนะคะ โควิดยังมีอยู่นะคะ ก็ต้องช่วยกันทั้งฝากฝั่งของผู้ประกอบการ รวมทั้งผู้บริโภคเหมือนเราด้วยนะคะ